สวัสดีจ้าวันนี้มาอยู่บ้านเพิ่นสาวเพิ่นสาววัยรุ่นบ่แกมคำว่าเพิ่นเพิ่นสาว
เพื่อนอะไรนะ
นั่นน่ะไอ้กันลงนี่กันแม่จะรวดไปเชียงไฮ้กันครับดูบุกปุกผักบ้านของอันบ้านของเพื่อนสาวนี่เป็นเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะเสิร์ฟจ้ะ
พี่โลก็อยู่นี่เหรอ
ไปหู้นึกว่าเจ้ากินซางโอ้ยไปเปลี่ยนเลยก็ให้ดูทีเจ้ากินซางว่ามันอีโลบ่ฮอดตีมีเออมีมากนี่น้ำน้องแก้มน้องแก้มมาดูนี่แล้วลูกมักน้ำเต้าลูกเศรษฐกิจพอเพียงเนาะอ๋อ
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ดูมีมักอันนี้มักกระดอมน่ารักนะแก้มเนาะดูมีสระมีสระน้ำเออนี่เศรษฐกิจพอเพียงของจริงเลยมื้อนี้เรามากินตำส้มบานอิงอันนี้มักกระดอมมักหน่อยน้อยเนาะมักกระดอมที่เขามักใส่เออล่ามนะแก้มแก้มเนี่ยมักกระดอมที่แม่ชอบใส่เออล่ามมากินนะลูกนี่ไงนี่ดูนี่แหละหูต้นมันแหละปะนี่
อยู่ไหนจ้าไม่รู้มันอยู่ไหนอ๋อ ที่มันที่บีบแล้วมันแตก
เออเป็นแกนแกนที่เขามักกัน
ที่เขาเอามาเล่นตอนนี้มันไม่เห็น
บ๊ายบายโอ้ของฝากจากเราน้อยเฮ็ดแซ่บ
หาหมูป่าครับ
เอวหาหมูป่า
มีมะนาวมีอะไรอย่างแบบ
โหเฮ้อการโทรศัพท์ล่นมีป่าน้ำเลี้ยงป่าน้ำดูลายพุ่นเป็นบักแขง
หลังคาน่าจะเป็นแบบไม่ได้แนวหลังคาเป็นหญ้าคา
เออตั้งเจดาก็มาโอ้มีน้ำไอกินน้ำเย็นๆบ่
เย็นแล้ว
เย็นบ่กินเป็นสระมักใหญ่ๆเศรษฐกิจพอเพียงของจริงเลยเนี่ยอันนี้ก็คือเพื่อนอิง
ฮักกันมา
แม่เซียว
แนวไทยหรือหนึ่งแนว
แต่เฮิงเนาะตั้งแต่สมัยเฮียนว่าติ
ไทยนานๆนะ
อยู่บ้านติดกันมื้อนี้เอาอันเอาสิ่งเสพติดมาเผยแพร่นี่ก็คืออันปลาแดกไม้พี่ลมพรอันเพื่อนอิงบ่เคยกินจักเทื่อซันเพิ่นอีตำ
เออ เออ เออก็เลยยักข้อซิม
เพิ่นอีตำใส่กะปิใส่นั่นนี้
อืมเลยบ่ฮื้อใส่
บ่ได้บ่ได้ค่าโฆษณานะเนี่ยโฆษณาแท้โฆษณาไอ้ก็ไปเสิร์ชโฆษณาแต่ไม้พี่ลมพร
<laughs> เออไม่พี่ลมพรติ
มื้อหน้าเพิ่นจะเสิร์ชเฮาได้ฮกกัน
เออแม่นอยู่
เอ้า
ขอเชิญครอบครัว
เดี๋ยว
สปอนเซอร์ติดต่อ
เที่ยวสะใจอะมาเป็น
ไปเสิร์ชกับอันอวดแต่อันบ่บ่บ่ใส่ละ
ใส่บอก เนาะอันนี้ก็ได้ใส่จักแกนนี่
จิตเอาขนมเส้นมาได้สักสิบบาทเด้อใส่เด็กๆกินบ่ลูกเด็กๆกินต่างหากบ่
ที่กินตัวแม่ บอกครับพี่กินตัวครับ
เออเขาก็ตำต้องเผ็ดก็ได้
ตัวน่ะ
เผ็ดเผ็ดยิ่งอร่อยครับ
อ๋อ
เนาะอืม
กินเผ็ดยิ่งอร่อย
ก็ต้องเผ็ดเออบอกความ
น้ำแดงเอานะน้ำแดง
แกนหนึ่ง
ห้าแกนเนาะ
เออห้า
เอาน้ำแดงเอา
เสิร์ฟพริกสดในหนึ่งบ่เป็นซี่สั้นแกนหนึ่งเนาะวันนี้มาเที่ยวบ้านสวนเด้อถ้าสนใจก็มาเที่ยวได้
บ้านอัน
หน้ามันตลกเลย
การบ้านแม่อิงนี่เป็นเศรษฐกิจพอเพียงได้เมื่อกี้แม่ทายเดินทายเรา มีมักน้ำเต้า
เดี๋ยวไปดูได้มีน้ำเต้า
มีปลา มีผักอย่างละนิดละหน่อย
อืม
ขายได้กินได้
นี่ไม่ใส่สารพิษ
แรกๆเป็นพนักงานบริษัท
เออ
เมื่อยเนาะเบื่อเนาะ
เมื่อย
เดี๋ยวนี้
ทำงานก็ต้องเข้ากะรูดบัตรก็ต้องตรงเวลาลางานกับอะไร
เดี๋ยวนี้พออยู่พอกินแล้วกัน
เออ
อยู่ตัวแหละ
ก็โอเคดิ
น่ะ
เออ มันก็ มัน
เริ่มอยู่ตัวเนาะ
เออแมนอยู่แรกๆมันอาจจะขัดสนนิดหน่อยเนาะ
อืม
อย่างนี้เพิ่นไปหานั่นแหละ
นอนกลางวันเขาหลับไปเลย
อืมอืม
อืม
อืม
แต่บัดนี้มันก็โอเคแล้ว
นอนนอนต้องแบบ
ค่อยนอนนี่พุ่งเลยมันนอนนักเอง
ยังมียังกับมาห้ากันได้
อืม แม่นก็เมื่อกี้ลงกับนาลีเออบ่แม่นโฮมไอจิต
อืม
โอ้ยสมัยเฮาอยู่บ้านนำกัน
อืม
ไว้บ้านอยู่มอกัน สมัยเรียนไปนำกันเนาะกินข้าวนำกันเลิกโรงเรียนมามากินตำมัก
เออเออ
คุณตานี่ก็ลง
ตองว่าติ
เออ
บ่อยนะ
เลย
เออ
พรุ่งนี้เลยตาม
ตั้งแต่อยู่ประถมยันมัธยมเนาะ
นี่ ตำมักตองเสร็จลิ้นแตกคอเนาะ
ตานี่ลงบ่อยมากอ่ะ
ต้องแก้มาก่อนนะเปื้อนสนิทเลยนะอันนี้นะ
แอม
ไอเนตพูดถึงเนาะรอห้าม
ตาจะซิ่วออกแล้ว
เออ
อันไปนั่นก็
เนียน
แอมดำดำแล้วเว้ยบงงามเลย
หายตัง
มันบ่ตลกเลยตลกบักเบลนะ
เออ
บักเบลบักโยเนาะ
ที่ดำขึ้นนะเธอ
อินเงินยอยอยู่มันจะมาไล่เตะ
เออไล่เตะเอา
คงอินกับเสืองไว้เนาะ
เออ
แต่มันมาลักบักโยขี้ลักเนาะ
แม่น
บักเบลเนี่ยขี้กวน ขี้ทำลายเหรอ
ส่งไอ้น้องมัน
อืม
ได้ซองอันนี้ก็แนะนำในเด้อบริทายการเกษตรไปฮื้อเบิ่ง
เออเฮ็ดแม่เฮ็ดแม่เดี๋ยวจะสอน
เออ เออ เปอร์เซ็นต์ก็คิดเอาว่าสุดเด้
อืมอืมเออสันบ่คิดบ่คิด
<laughs>
มาก็เลี้ยง
กะแฟนเพิ่นว่าทำไมไม่ทำคลิปแล้วส่งให้นาลีว่าเออเก็บวันนี้เข้าสวนเก็บ
เออ
มะเขือเก็บเมี่ยงว่าสะดิ
เออมื้อนี้ใส่ปุ๋ยสูตรนั้นสูตรนี้สินะ
อืมแม่นเออ
เออเฮ็ดแม่เปิดตอนนี้เลยวันนี้เลย
ปะโถ ไหวไปกะ
แท้ว่ะ
เฮาบ่ได้ซ้อมเถอะเนาะ
สองอาทิตย์เดบ่มา
<laughs>
อาทิตย์หน้าก็อยู่วันเด็กอาทิตย์ไหนสามอาทิตย์พุ่นโหไอ้ก๊อบลวดไปพุ่นตึม
อืม เออ
ไอ้ก๊อบจะไปเวียดนาม
เออเรา
อืม
อยู่บ้านผู้เดียวน่ะ
เอออยู่บ้านเพิ่นถ้าเพิ่นมาก็ไอ้ก๊อบบ่อยู่เพิ่นก็บ่สร้างเปิดอัน นั้นโอ้
อืม บอกเท้าสิ่งไปอยู่นำ
นี่ ไปเขาสิ่ง
โอเคแค่นี้บอกพริกแห้ง
อ่า จ้ะ
เนาะ
วันนี้เบิ่ง
กระเทียมเนาะ
ใส่ไปเลยเนี่ยปลาแดกไหม
ใส่น้ำปลาร้าลงไป
นึงเขาค่อยเติมทีละน้อย
นิดนึง ใส่แต่กระเทียมพริกแห้ง ก่อนน้ำปลาร้า ไหม
ไม่พี่ลมพร มาโฆษณา
อืม
จริงอะไหมล่ะ
ไทยเนอะ
อร่อยจริง
ก็จริงอ่ะอันแม่พอคาซื้อนี่กะของไม่เนี่ยของไม่กว่าไม่ไม่มาอ่านเบิ่งอ๋อ
ขวดจักบาท
ขวดสามสิบห้าบาท
ไม่พี่ลมพร
เออมันก็บ่แพงเนาะ
อืม
ถูกยอมรับมาจากบัวขาวครับ
ส่งนอกเลยนะเนี่ย คนอยู่ออสเตรเลียก็ว่ากินอันนี้นี่แหละอยู่สวีเดนอยู่ยังสินะ
อ๋อ อร่อย แซ่บเนาะ
เพิ่นก็เพิ่นกินห้องไม้นะว่าซั่น แฟนคลับคอมเมนต์
อืมสีสัน ก็ต้องใส่กะปิเนาะ
อืม
ทำไมไม่ผ่ามะนาวอย่าง ถูกยอมรับมาจากบัวขาวครับ
อืม
อ๋อบัวขาวบอกว่าอร่อยแล้วค่ะ
ชิมเลยเป็น มือแม่ต้องล้างมือด้วยก่อนมันเป็นแป้งมา
ชิมก่อน อืม
แซ่บบ่นัวเลยป่ะน่ะไม่ต้องใส่แป้งนัวเลย
แซ่บ เราบ่ต้องใส่ผงชูรส
อืมนัวสุดๆตำเลยครับ
เนาะ ตำเลยเนาะ
อาจจะบ่พอส้มตำเลย
อืมยังไงมะเขือส้มบ่ใส่น่ะ
บ่ใส่ละ
เหรอ
ตำละลานะอืม
ตำลาวๆนะเนาะแซ่บ
เออ
ใช่
กันไทยไกลๆเบิ่งวิวได้ลูก
อืม
มันมีต้นขนุน
มีต้นขนุนมีเยอะแยะ
ต้นมะขาม
มีแต่คนมาถามนั่นนะมักสะกดงาม
อันใดมาสัก
มาส่วน
ฮะ
มากนั่นน่ะซูกินี่น่ะ
เลยครับ
ซูกินี่น่ะ
อันที่อยู่อันแปลงหั่น
อืม
กันในเบิ่งด้วยกันที่ในแปลงผักนะลูกที่มีหัวน่ะ
คล้ายๆฟักทอง แต่ความแต่ถ้ารู้ออกมาแล้วมันเหมือนแตงกวา มันจะยาวแต่ข้างในมันเหมือนฟักทอง เธอก็ไม่เคยกินเลย แต่ว่าอยากเห็นว่ามันเป็นอะไรเลยอะ
มันมีออยมันตรงนอกไหนไหนถ้าอื่นทำซื้อทั่วไปในยานถือทองเนาะ
ครอบอะไรอ่ะขวด
แม่
<laughs> เอาไปใส่ตับส้ม
ก็คือ เออก็คือว่าจะเอาไว้นี่ลวด
เออ
ตำส้มเลย
ไหนแม่ออยออนนี่
อืมถ้ามันเข้าทรงนอกอะไรหรอก
เขย่าขวดก่อน
อืม โบแมนเรื่องของเรื่องน่ะเมื่อคืนนี้เบิ้งไอ้
เดียวก่อนดื่มนะ
ยูทูบ เนาะเราไปนี่ไปเบิ้งซองไอ้
อืม
เที่ยวบ้านพี่ไม้อ่ะน่ะ
เออเออ
เออ เรามาเอาดาราแบบแขกรับเชิญน่ะไปเที่ยวบ้านเพิ่น
อืม อืม
ไล่ไล่แบบว่าส่วนแกน่ะประมาณสาวกว่าไร่
อืม อืม
เออ เราแขกรับเชิญแต่ละสัปดาห์บ่ซ้ำกันสินะเออเราพอดีมาเห็นอันอันนี้เอ้า
อ๋อ ไม่นี่นะ อืม
พอดีว่าเมื่อคืนนี้เบิ่งอัน คลิปท่องแกน่ะ
แซ่บเลยพี่น้อง
เนาะ
ลองให้หน่อยให้ตุ้มบอก
นิดนึงบอก
อืมนิดนึง
เออแมนโอ้บ่ต้องใส่อันผงชูรสบ่ต้องใส่หยัง
อืมบ่ต้องใส่แป้งนัวเลยแค่นี้ก็เอื้อนจะตายแล้วอืมบ่ใส่เลย
น้ำตาลก็บ่ใส่เนาะ เออ
ใส่กับมะนาว
มะนาวนิดนึงเนาะ
อร่อย
เพิ่นตำให้เด็กนะเพิ่นเอาอันนี้เหยาะมะนาวบีบแล้วนี่คนๆจบจบ
ดีว่าได้ตากล้องดีเนาะ
อืม
กัน
ฮะ
กันมันเป็นตากล้องดีเนาะ
เป็นตากล้อง
เนาะไอ้กันเป็นตากองดี
ยานส้ม
มุมเดียวพี่กันต้องดูด้วยชัดหรือเปล่าไปจ่อมั่งไม่จ่อมั่ง
อืม
ดูไกลๆอย่างเดียว
ได้ใส่เอง
ใส่เองบัดนี้
พอประจิตจะมา
ตำแบบลาวๆ
ถ่ายหน้าคนด้วยลูกว่าสีหน้าแววตาเป็นยังไง
เออ
ดูน้ำลายด้วยนะถ้าน้ำลายหยดใส่เลย
อัน บ้านบ้านของแม่อิงนี่จะอยู่ติด
อืม
ติดบ้านประจิตเนาะ
ติดบ้านพ่อหลวง
แก้ม
ติดบ้านมะนาว
แม่หลวง
แก้ม
ก็
เอาลง เอาคนเดียวเลย
อันนี้ก็กะว่า
อยู่แบบลาวๆ
เออแล้วก็ถ่ายกว้างๆเอาไปนะ
อันนี้ก็กะว่าอันเห็นรถพะล่วงจอดอย่างดีนี่คิดว่าสงสัยประจิตตังหาจะกินแล้วก็เมาแล้วก็ฮากแล้วก็นอนยุบอยู่นี่แน่นอนเลย
อืม
เห็นรถตังจอดอย่างดีเลย
แต่แต่เช้าแล้วมานั่งอยู่นี่
กันบนบ้านไม่อิงนะกันมีต้นกล้วยกันเศรษฐกิจพอเพียง
โอ้
แต่ละเรื่องอันนี้ก็
ค่าแต่เลี้ยงไก่
เออครับเดี๋ยวก่อนมื้อหน้าไปเยี่ยมลุงตุ้มนะจะเอาอันลูกเป็ดลุงตุ้มมาสักสาวตัวมาแจ้งไว้ก่อนเนาะ
บ่แจกเนาะ
โอ้ลูกเป็ดน้อยๆน่ะเอามาฮือแท้
โอเคน้องแก้มชิม อร่อยค่ะ
แก้มมาชิมแล้วอร่อย
ครับ
ว่างๆมากันมาแวะหาเดี๋ยวโอ้
มาของฟ้า
เจ้ามีเรียกก็มีเรียกคนเลยเดี๋ยวหา
นี่หน้าตา
มา ห้ามใจแววอนแววอนนะนี่มาบ้านบอกมาว้า
เป็นยังไงครับ
ไปจะเที่ยว มาว้าอาทิตย์นี้ nangnaree มาบอก
ไม่ครับถ่ายรูปกันเลยได้ครับ
กันเก็บเก็บผักไปกินกับตำส้มลูก ลองเย็บผักมาอิงเด้อ นี่เด็ดนะลูกเนอไม่ต้องลูก
ผักแล้ว
ต้นนี่แหละผักชีลูกต้นหอมหอมผักชี
ขอเด็ด
นี่แกมต้นมะแขง อุ้ยคะน้า เด็ดมาแล้วลูก
ชอบปลูกผักแม่ว่าทำอย่างเงี้ย
แม่ก็ชอบปลูกผักแต่ แม่ก็มีงานเยอะแยะเลย บ้านแม่ก็ปลูกไปปลูกมาไปซิได้ทุกคะน้า แม่น่ะกะลำ พุ่นก็มีต้นมะยมมีสปะอย่าง ต้นกระเจี๊ยบ เออนี่แหละแกมที่วายไม่อิงวายยังก็ นี่ยังก็เมื่อกี้น่ะ กันเด็ดมาให้พอพอไหมลูก
ทองอะไรบ้างกัน
น้ำแล้วตำส้มจะขายเครื่องแล้วเร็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 ว มาแล้วกลองกองแกงมาแล้ว กินเลยกินเลย ฟังซิเพิ่นก็หูแล้ว
นันดา
จิตลบเด้จิตยกลง
เศร้ามา
อันนี้ทำเสียงว่างสุดเลยได้เนี่ยเลยท่านเนี่ย
หนาวกินแล้ว
แรงฮันดาเห่านะซันนะซีเศร้ามา
กำลังพอดีครับ
จิตรีบรีบกินเร็วเร็ว เพิ่นก็ยากแล้วนะกินรีบกิน
ครับอีกข้อหนึ่ง
นี่เนาะซ้อนเดียวน่ะ
ซิมเบิงก้อนซิมเบิงก้อน ข้อลองเลยซิมเบิงก้อน
ร้อน
ไม่อยาก จบข่าวเนาะเราส่องได้ซื้อมา
เจ็ดเร็วรีบซิม จะปิดกล้องแล้วเพิ่นก็จะกินน้ำลายไหลโซะ
เอามา
บอเจ้าดูทูกซี่เพิ่นน่ะซิมเบิงก้อน
แป้งนัวนี่บ่ได้ใส่ซัก
บ่ได้ใส่หยังสักอย่าง
ใส่แต่อันนี้
ใส่แต่ปลาแดกกับมะนาว
เดี๋ยวป้าจิตจะกินป้าจิตคิดว่ารสชาติเป็นยังไง
อืมอืม
อืมอร่อยบ่
ก็ปรุงรสมาแล้วไง
กระปรุงรสแล้วบ่ต้องใส่แป้งนัวสักอย่างไง
คาดผิด
อู้เผ็ดแล้วป่านนี้น่ะ
โอเคไม่น่ากินได้
น้ำมากินแล้วแซ่บเนาะ โอเคเดี๋ยว nangnaree ตั้งกองก่อนเดี๋ยวไปทันกินน้ำเข้า
ก็ไม่ถูกจะอิงบ่มีมิวสิกเลยนะ
บ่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 มิวสิ
ซื้อเลยหนึ่งไม่ได้
เป็นยังบ่เอาลำโพงมา
กเทื่อบ่
เอ๊ะลำโพงอยู่ร้าน มันแข็งไม่ช่วย เวียนเอาเนาะเขาเนาะ
นี่อ่ะจกเลยจ้ะจกเลยขออันนี้หน่อยขนมเส้นหน่อย
จกจก มาแม่พ่อหลวง
มารับกันเนาะ
จกน้ำกันเจอบอกขนมเส้นน่ะพ่อหลวง
น่ะวะ
เราไปตอนไป
ก็เอ๊ะ
สลับกันเนาะ
ตอนเย็น
ข้างจึงว่ากันยังไง
น่า
อืม อ่า
อ้าวช้อนเด็กๆเลย
กินสลับกันไปกันนะขอบคุณเจ้า
อุ้ยเจอขโมยโทษกันมา
อ่า
นัวมันต้องตัดเผ็ดสันเลี่ยนขอ
ไอ้ก๊อบดู
ก็บอกกิน
มา
อืมหนาว
นะ
กินเลยผมกินต้องมีไก่ย่าง
มะเขือนี่ก็มาจากสวนบ่ต้องบ่พ่นยาบ่หยังแม่หลวงปลูกเองเนาะ
อืม อืม
อืมแม่นเอ๊ะหลักโคกไปไว้น่ะ
อืม บ่ได้พ่นยา
มาจิตปลูกก็ได้
ก็พอหลวงเอามาคุณดู
น่ะ
บ่ ไอ้การเอามา ยายหมาเหอะ
เออ
บ่
หน้าหนาวบอ
ก็คงส่วนนั่นแหละ
เราขั้นว่า
มัน
อืม
เราขั้นว่าอัน
บ่ได้ซื้อยาบ่ได้พ่นยา
เจออีปุ๊กมะเขือ เลยเอามาแกงอ้อปุ๊กมะเขือผลตายมะแกงบ่ทันได้ทุนคืนเถื่อ
อืม อ่า
เห็นผลปุ๊กอีนั้นอีไทยทิมปุ๊กอันหนึ่ง บ่นึงมันมีอันหนึ่งใหม่อีไทยทิมปุ๊กอีกอันหนึ่ง
อืมบ่แล้วเนาะบัดนี้ปลูกมะเขือบ่เนาะแน่นอนเรา
ขั้นดูแลแล้วมันจะ คืออะไรไง ต้องทำตรงไฟไล่
เมียน
อืม
ต้นมันต่ำ
เข้าตาบ่ได้เด้อพีนคันเฮ็ดอัน
เรื่องเรื่องเออขั้นเนาะ
มันเอามันเอาไปอยู่ในขี้มูกแม่
บอไว้บ้าง ไม่ไหวเรียก
อืม
เดือดเส้น
อืม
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 ถ่ายจากอายจะกวาง
ก่อน กิน กินจ้องนาที
เลือกผักนี่
อ้วนมาฮะ
บ่จานพริก
น้องมากินไหม
อุตส่าห์งางป้า แกะมะเขือซะจนเถอะ
ลืมไปว่าถ่ายคลิป
ก็บ่บอกกันบ่บ่บอกกันเลย
เออแต่ก็เหมือนออนเผ็ดนิดนึงแต่ก็โอเค
แต่ก็โอเคกระดิกน้อยกินน่ะ
เด็กกินได้ เอาอิง น้ำเปล่าด้วยเมียวะพ่อก็จากเจาะแล้ว
น้ำ
พอแล้ว
นี่อย่ามาซี่จานเถอะ
เอ ใครวะ
เอ้าลืมไปว่ามีคนหนึ่งอยู่ในบ้าน
หนาว
มาแม่
มาไอ้ติ๊ก
มาแม่นาลีมาเยี่ยมบ้านเขานี่นะ
มันใครวะ
ติ๊กนะแล้ว
เจ้าของบ้านมาสิ
เจ้าของอันเอื้อยวิมานเนาะเอา
อืมวิมานไม่ล่วงห้องวิมาน
เสียงใครมา
นี่นะนาลีเอิญนาลี
สวัสดีค่ะแกดีค่ะก่อนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
มาแม่กินน้ำส้ม เนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้องตับไปตก
เขาจะเป็นหนวดก็เหลืออยู่
จะอร่อยเนาะเขาใส่แต่ก็กระเทียม
อืม อืม อืม
กับพริกอย่างเดียวเนาะ
อืม
แล้วอันนี้ใส่ไม่ร่วง
หนาวเกลือมัน
แล้วก็มะนาวแค่นั้นเออ
น่ะ จะได้ปะ
แต่เธอน้อยโอ้ไม่ต้องไล่
หนาวใส่
ใส่หอมพัน
น่ะ
อืม
ขวดกี่บาท
สามสิบห้า
อืมขอบคุณเลย
นางอิงจองแล้วนะ มารอบหน้าแม่หลวงค่อยเอา
ในตู้เย็นมีอยู่ห้องตำมัวไปเอาไหม
ในงานวันเด็กอะ
บ่ค่อยแซ่บเค็มแล้วนะ
ไปไหนงานวันเด็ก
บ่ได้อิงตอมกับหงเอ้ยมา
เออบ่ต้องห้องแล้วเจ้า ได้กินปอกปอกปอกแล้วเจ้าก็มา
บ่มะฮุงนี่มีบ่
บ่มี
เออแล้วต้องไปสั่งเอยอยู่ดีแหละ
เออ
ส่วนน่ะ
อ่า
คือกินข้าวมีค่อยกิน คนจิตยังใส่กินอืมนี่นี่คือคน
นี่น่ะ อืมไม่ได้จับส่วนไม่ร่วงเอามาหุ้งอ่ะ
อืม
โอเคจบคลิปก่อน
ก็ยังบ่เปิด
เออไปส่วนน่ะทุกมื้อ
โอเคจบคลิปกันเนอร์บนึง
แล้วหมูหวานปันผุ
จะยาวครับ
อ่า
มึงจะยาวบนึงประจิตจะ อันนี้แล้ว
อืม
เป็นหอมยังก่อน
จะอะไร
อัน
เรื่องการเมือง
จะ
ยำแรง
โบแม่นคนฮองว่าแม่นก็ จะเปิดสวนสัตว์แล้ว เออ มีสิงโตมีช้าง
อ๋อ
จิตจะเปิดสวนสัตว์แล้วต้องปิดก่อน
อ๋อ
เรื่องอีกไม่ครบ
อ๋อ
เอ้ยก็งงตั้งนาน
คือเราอ๋อ
โอเคลาไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จะเปิดละครสัตว์แกไปปิดข้างในได้
คือมันอะว่าบ่คนว่าแต่บ่หันบ่หัน